จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมือง เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลวันจันทร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้บริหารจังหวัดจะได้มาพูดคุยกับพี่น้องทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับพยากรณ์อากาศประจำวันอุบลราชธานีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ด องศา อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสี่ องศา ทั้งนี้ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีฝนตกน้อยลงบ้างเล็กน้อยครับ โดยในช่วงวันดังกล่าวจังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และยังมีฝนตกหนักบางแห่ง ก็ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในระยะนี้ครับ ทั้งนี้พี่น้องประชาชนสามารถติดตามการพยากรณ์อากาศได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงแจ้งเหตุและขอความช่วยเหลือผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำการปกครองอำเภอหรือโทรแจ้งสายด่วนปภ.
หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สำหรับสถานการณ์น้ำท่าวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาครับ ระดับน้ำมูลสถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด อำเภอวารินชำราบ ฝั่งอำเภอวารินชำราบ ระดับตลิ่ง หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร รทก ระดับปัจจุบัน สิบเจ็ด กันยายน เวลา หกนาฬิกาวัดได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสามแปด เมตร รทก เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้า ยี่สิบสอง เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง หกสิบสอง เซนติเมตร มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับ ระดับน้ำโขง ณ สถานีวัดน้ำ เค เอช โอ อำเภอโขงเจียม ระดับตลิ่ง หนึ่งร้อยสามจุดห้าสาม เมตร รทก ปัจจุบันวัดได้ หนึ่งร้อยจุดเก้าสี่ เมตร รทก เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้า สามสิบสอง เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง สองจุดห้าเก้า เมตร และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นครับ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาครับ กระผมพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคู หัวหน้าส่วนรัฐ หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด นะครับ ก็ได้จัดประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนำเสนอข้อมูลจากทุกหน่วยงานรวมร่วมวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ และสั่งการบูรณาการส่วนราชการทหารตำรวจพลเรือน สาธารณสุขฝ่ายปกครองอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน มูลนิธิการกุศล พร้อมจิตอาสาออกช่วยเหลือประชาชน อพยพเคลื่อนย้ายและจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว ซึ่งในการประชุมได้สั่งการให้นายอำเภอเมืองอุบลราชธานี นายอำเภอวารินชำราบ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี และนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบ เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์การเพิ่มขึ้นของแม่น้ำมูลดังนี้ครับ หนึ่ง แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำ อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลผ่านทางวิทยุกระจายเสียงประจำท้องถิ่น หอกระจายข่าวประจำหมู่บ้าน และแจ้งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัครในพื้นที่ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้ประชาชนทราบโดยตรงครับ สอง กำชับหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร และสถานการณ์อย่างในพื้นที่อย่างใกล้ชิด หากเกิดสถานการณ์ขึ้นในพื้นที่ให้ดำเนินการเคลื่อนย้าย ผู้ประสบภัยหรือขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง สาม ให้จัดเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อรองรับผู้อพยพ หากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมที่อยู่อาศัย และเส้นทางเข้าออก สี่ หากเกิดสถานการณ์ขึ้นในพื้นที่ ให้ดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมรายงานกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีทราบ ทางโทรศัพท์ โทรสาร หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก สาม ห้า ถึง เจ็ด หรือทางกลุ่มไลน์ได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และในช่วงบ่ายของวันที่ สิบหก กันยายน กระผมก็ได้มอบหมายให้ท่านท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคู พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย โดยตรวจเยี่ยมการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวณบริเวณโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำเทศบาลเมืองวารินชำราบ และเข้าเยี่ยมชุมชนบ้านท่าบงมั่งที่ถูกน้ำเอ่อท่วม โดยได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานสูบน้ำบริเวณโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำชุมชนเกียรติแก้วและเครื่องสูบน้ำบริเวณประตูน้ำวัดเสนาวงศ์ชุมชนท่าบงมั่งเทศบาลเมืองวารินชำราบและศูนย์ปภเขตสิบสามอุบลราชธานี และโครงการชลประทานอุบลราชธานีได้นำรถบรรทุกติดเครนร่วมกับ สำนักงานชลประทานที่เจ็ดเร่งดำเนินการขนย้ายเครื่องผลักดันน้ำไปยังบริเวณสะพานพิบูลมังสาหารอำเภอพิบูลมังสาหารเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ น้ำนะครับ ทั้งนี้ครับจังหวัดอุบลราชธานีได้มีหนังสือสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมด้านการพิจารณากำหนดที่ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวและเตรียมความพร้อม ด้านทรัพยากรและบุคลากรเพื่อเตรียมการอพยพ ซึ่งขณะนี้ระดับน้ำได้ใกล้จะถึงระดับตลิ่งและจะทำให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมเส้นทางเข้าออกชุมชนเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีและเทศบาลเมืองวารินชำราบ โดยระดับน้ำยังคงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์เพิ่มขึ้นของแม่น้ำมูลจึงขอให้เตรียมความพร้อมด้านการพิจารณากำหนดที่ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อรองรับผู้ประสบภัยให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยปลอดภัยให้ความช่วยเหลือด้านสาธารณสุข การควบคุมโรคระบาดโรคติดต่อและการบริหารจัดการศูนย์พักพิงชั่วคราวให้เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยนะครับโดยจากรายงานสถานการณ์อุทกภัยของกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายนสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝน ฝนตกถึงตกหนักในบางพื้นที่ของจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียง ก่อให้เกิดสถานการณ์น้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบริเวณที่ลุ่มต่ำ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชนสองอำเภอครับได้แก่อำเภอเมืองอุบลราชธานีอำเภอวารินชำราบจำนวนสองตำบลสี่ชุมชนสามสิบสามครัวเรือนหนึ่งร้อยคน ศูนย์พักพิงชั่วคราวมีสามจุดนะครับ โดยได้จัดตั้งเต็นท์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน สามสิบห้าหลังเต็นท์สี่สิบหลังถังน้ำห้าถังตู้สุขาสี่ตู้และรถเคลื่อนย้ายสามคันพร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้และน้ำดื่มให้ผู้ประสบภัยณศูนย์พักพิงชั่วคราวสวนสาธารณะห้วยม่วงอำเภอเมืองอุบลราชธานีและให้และให้จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวณโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำเทศบาลเมือง วารินชำราบอีกด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาครับ ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอโขงเจียม กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคู เป็นประธานการประชุมสรุปผลการปฏิบัติงาน ตามแผนยุทธการสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติด และกระทำผิดเกี่ยวกับ ความมั่นคงตามแนวชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี หรือ เอ่อ เรียกว่าหลักชัย หกสิบหก นะครับ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคง ในพื้นที่เปิดปฏิบัติการระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อป้องกันการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและกระทำผิดกฎหมายตลอดแนวชายแดน ด้านอำเภอเขมราฐ อำเภอนาตาล อำเภอโพไซ อำเภอศรีเมืองใหม่ อำเภอโขงเจียม และอำเภอสิรินธรนะครับ โดยจังหวัดอุบลราชธานีนั้นมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน มีปัญหาการลักลอบนำเข้ายาเสพติด เป็นพื้นที่ลำเลียงทางผ่านยาเสพติด และเป็นพื้นที่แพร่ระบาดของยาเสพติด ดังนั้น ภายใต้ยุทธการหลักชัย หกสิบหก ก็ได้บูรณาการหน่วยกำลังในพื้นที่ ทั้งทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง ผนึกกำลังเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดน ดำเนินการสกัดกั้นในทุกมิติ ทั้งมาตรการ ด้านการข่าว การจุดตั้งจุดตรวจ จุดสกัด การซุ่มสกัดจับ ขบวนการค้ายาเสพติด การลาดตระเวนทางบกในพื้นที่สุ่มเสี่ยง การควบคุมจุดจอดเรือประจำหมู่บ้าน การปิดล้อมตรวจค้นผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด และปฏิบัติการจิตวิทยา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันยาเสพติด ซึ่งมีผลการปฏิบัติดังนี้ครับ โดยสามารถจับกุมคดียาเสพติด สิบแปด คดี ผู้ต้องหา ยี่สิบสอง ราย ยึดของกลางยาบ้า หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบห้า เม็ด ยาไอซ์ ศูนย์จุดหกศูนย์ กรัม โทรศัพท์มือถือที่ใช้ในการกระทำผิด ห้า เครื่อง รถจักรยานยนต์ ห้า คัน คดีคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง จับกุมคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง สาม คดี ผู้ต้องหา หก ราย คดีอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืน สามารถจับกุมได้ หก คดี ผู้ต้องหา หก ราย ยึดของกลางอาวุธปืน ไทยประดิษฐ์ หก กระบอก และกระสุนปืน สิบเอ็ด นัด นอกจากนี้ยังสามารถตรวจยึดรถยนต์ที่บริเวณริมแม่ริมแม่น้ำโขงขณะกำลังลักลอบส่งขายต่างประเทศ ไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากร ตรวจยึดรถยนต์ปิกอัพ สาม คัน รถไถแทรกเตอร์ การเกษตร สอง คัน เรือเหล็ก พร้อมเครื่องยนต์ สี่ ลำ และรถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน ซึ่งผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตามแผนยุทธการ สกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติด และกระทำความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงตามแนวชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี หรือหลักชัย หกสิบหก ในครั้งนี้ เป็นที่น่าพอใจและจะดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันปราบปรามกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด ตลอดจนธุรกิจผิดกฎหมายอื่นๆในทุกมิติ เพื่อพี่น้องประชาชนมีความสุขและปลอดภัย พร้อมทั้งขอบคุณกำลังพลทุกหน่วยงานที่ร่วมปฏิบัติภารกิจนี้ จนสำเร็จลุล่วงครับ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาครับ ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี กระผมเป็นประธานเปิดงาน Open Service Excellence การเปลี่ยนลิ้นหัวใจเอออติกผ่านสายสวน โดยไม่ต้องผ่าตัด หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษย่อๆว่า ทาวี ที เอ วี ไอ และเปิดศูนย์รังสีร่วมรักษา Interventional Radiology Center ซึ่งคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพเขตสุขภาพที่ สิบ ร่วมกับ Service Plan สาขาโรคหัวใจ ได้จัดทำโครงการรักษาผู้ป่วยโรคลิ้นหัวใจเอออติกตีบ โดยวิธีใส่ลิ้นหัวใจเอออติก ผ่านทางสายสวนหัวใจ เพื่อให้ผู้ป่วยสูงอายุที่มีลิ้นหัวใจเอออติกตีบ มีโอกาสเข้าถึงการรักษาลดการส่งต่อ refer out และลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยกลุ่มนี้ โดยได้รับงบประมาณซื้อลิ้นหัวใจเอออติกไม่น้อยกว่า ห้า ลิ้น วงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาท ทั้งนี้ภาวะเสื่อมสภาพจากการใช้งานของลิ้นหัวใจเอออติก พบได้ประมาณร้อยละสิบ ในคนที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป ซึ่งเกิดจากการที่มีการสะสมของหินปูนที่ตัวลิ้นหัวใจ ทำให้ลิ้นหัวใจไม่สามารถเปิดปิดได้ โรคนี้เป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายมีโอกาสเสียชีวิตแบบเฉียบพลันได้ ซึ่งการผ่าตัดลิ้นเปลี่ยนลิ้นหัวใจ เป็นการรักษาที่ดีที่สุดครับ และเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาครับ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่ากำพลสิริรัตนนท์เป็นประธานในการมอบบ้านให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ตามโครงการบ้านกาชาด อุบลราชธานีและบ้านปันสุข เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย ทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางพัฒนันยังตรง นายกเหล่ากาชาดจังหวัด พร้อมด้วยนางรัตใจสิริรัตนนท์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัด นายอำเภอบุญทริก เหล่ากาชาดจังหวัด ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด กำนันผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานและอาสาสมัครที่เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่มอบบ้านครั้งนี้ด้วยครับ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เหล่ากาชาดจังหวัด และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุบลราชธานี มีเป้าหมายในการก่อสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ ในเขตจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน อำเภอละหนึ่งหลังรวม ยี่สิบห้า หลัง โดยสนับสนุนเงินงบประมาณหลังละ ห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงินงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท และอำเภอบุญทริกได้พิจารณาเห็นสมควรมอบบ้านให้แก่นายชัยพลคำพาบุตร บ้านเลขที่ เจ็ด หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบัวงาม อำเภอบุญทริก นอกจากนี้ครับ เหล่ากาชาดจังหวัด และสถานีกาชาดที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีได้มอบที่นอนปิกนิกจำนวน หนึ่ง ชุด ผ้าห่ม สอง ผืน พัดลม หนึ่ง ตัว ชุดทานน้ำใจจำนวน หนึ่ง ชุด พร้อมให้กำลังใจและร่วมเยี่ยมชมแปลงผักสวนครัว ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และขับเคลื่อนรณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน มีความตื่นตัวและตระหนักในการแก้ไขปัญหา ขยะและปัญหาโลกร้อนตามโครงการ ครอบครัวมหาดไทยใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยการคัดแยกขยะเศษอาหารหรือขยะเปียกในครัวเรือนอีกด้วยครับ วันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง